ฮามาสระดมพลทั่วกาซาเวสต์แบงก์สู้สงครามครั้งสุดท้ายปลดปล่อยปาเลสไตน์วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกสถานการณ์ในศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ยังดำเนินอยู่นะคะ และก็มีแนวโน้มหนักหน่วงรุนแรงมากขึ้น ไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดการหยุดยิงได้เลย เมื่ออิสราเอลประกาศยังไงก็ต้องไม่มีฮามาสและต้องปล่อยตัวประกันทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไข อิสราเอลไม่ยอมรับว่าจะต้องถอนทหารจากฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์เมื่อหยุดยิงแลกเปลี่ยนตัวประกัน เพราะนี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ฮามาสไม่ยอมถอยนะคะ ว่าถ้าจะหยุดยิงจะแลกเปลี่ยนตัวประกันทั้งหมด ก็ต้องถอนกำลังทหารออกจากกาซาและเวสต์แบงก์อิสราเอลไม่ยอมมันก็เลยคุยกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอิสราเอลก็ยื้อมานานตั้งแต่ต้นฮามาสก็บอกว่าคนที่ยื้อเรื่องการหยุดยิงคืออิสราเอลแบบนี้ก็มีแต่รบกันไปจนถึงที่สุดเท่านั้นแหละ และอิสราเอลก็ทำลายล้างชีวิตและทรัพย์สินของชาวปาเลสไตน์ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครแทรกแซงอย่างจริงจัง พวกเขาเลยต้องลุกขึ้นสู้พึ่งตัวเอง แม้ว่าปรากฏภาพอาชญากรรมซึ่งหน้าแพร่สะพัดไปทั่วโลก มหาอำนาจทั้งหลายก็ได้แต่โวยวาย อาบูโอไบดาโฆษกกองกำลังต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกนะคะ ในรอบครึ่งปีก็ว่าได้ เตือนถึงการรณรงค์ต่อต้านที่ยาวนานของขบวนการต่อสู้จะยังไม่วันจบสิ้นง่ายๆ ยืนยันจะต่อสู้กับการล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์อย่างถึงที่สุด และปฏิเสธที่จะกลับไปสู่ข้อตกลงหยุดยิงของสหรัฐและอิสราเอลที่ไม่แน่นอน และตั้งอยู่บนพื้นฐานประโยชน์ของอิสราเอลฝ่ายเดียว มันก็คาดได้แต่ต้นแล้วนะคะ ทรัมป์พูดอย่างจะทำอีกอย่าง ตอนนี้โฆษกฮามาสยืนยันชัดว่าอิสราเอลทวงรั้งสหรัฐเรียกร้องตามใจอิสราเอลไม่ยอมรับไม่ยอมบรรจุข้อเสนอของฮามาสในข้อตกลง อบูอุบัยดารำลึกถึงวันครบรอบการพลีชีพของผู้บัญชาการกลุ่มนะคะ เขาพลีชีพจากการต่อสู้กับอิสราเอลตอนปลายมกราคม เขาบอกว่าการพลีชีพของนักรบของเราคือฝันร้ายที่จะหลอกหลอนอาชญากรสงครามและโจรผู้เข้ามาปล้นแผ่นดินของเรา เขาย้ำว่านักรบต่อต้านกำลังสร้างความประหลาดใจให้กับศัตรูด้วยยุทธวิธีใหม่ๆ ทั้งพลิกแพลงจากการเรียนรู้บทเรียนในสงคราม และการเผชิญหน้าที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์ 75 ปีนะคะ โดนกดข่มเหงมา อย่างเงียบงันเป็นคุกเปิดซึ่งมีปฏิบัติการน้ำท่วมอัลอักซอโลกจึงตื่นขึ้นมารับรู้เขายังเตือนรัฐบาลอิสราเอลว่าหากเลือกที่จะสู้รบกันต่อไปก็เท่ากับว่าอิสราเอลตัดสินใจแล้วที่จะรับร่างทหารและเจ้าหน้าที่ของตนที่ปราศจากชีวิตต่อไปนั่นเขาหมายถึงทั้งคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันและทหารใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าที่ที่เขาพาตัวประกันไปซ่อนนั้นอิสราเอลมักโจมตีทำลายล้างมีผลทำให้ตัวประกันเสียชีวิตเขากล่าวถึงสงครามที่กำลังดำเนินอยู่นี้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางที่เพิ่มขึ้นของอิสราเอลและเปิดโปงอาชญากรรมของการฆาตกรรมความอดอยากการล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์อย่างโจ่งแจ้งเขาประกาศระดมกำลังต่อสู้ในสงครามครั้งสุดท้ายเพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์อย่างถึงที่สุดปฏิบัติการของเราจะครอบคลุมทั้งฉนวนกาซาเบตฮานุนจากตอนเหนือมาถึงจาบาเลียผ่านบริเวณกาซาซิตี้ลงมาถึงคานยูนิสและราฟานักรบต่อต้านได้ทำให้กาซากลายเป็นโรงเรียนต่อต้านที่ทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เขาบอกว่าภายหลังการสู้รบในปฏิบัติการอุทกภัยอัลอักซอหรือน้ำท่วมอัลอักซอตอนนี้เป็นเวลา 21 เดือนแล้วกองพลนักรบต่อต้านประกาศความพร้อมสำหรับสงครามยืดเยื้อสงครามระยะยาวด้วยการบั่นทอนกำลังของฝ่ายตรงข้ามให้คำมั่นว่าจะยังคงแน่วแน่และโจมตีหนักหน่วงเพิ่มขึ้นจนกว่าจะได้รับชัยชนะคือประกาศจุดยืนนะคะและก็ยืนยันว่าเลิกคุยแล้วเพราะว่าหลอกลวงเกือบ2 ปีแล้วนะคะที่อิสราเอลก็ไม่สามารถปราบฮามาสได้หมดนายทหารอิสราเอลยอมรับเองนะคะว่าไม่สามารถเอาชนะฮามาสได้ไม่สามารถเอาชนะกลุ่มต่อต้านหลากหลายกลุ่มในปาเลสไตน์ได้และที่สำคัญการรุกปราบปรามกวาดล้างชาวปาเลสไตน์หนักหน่วงกลับทำให้กองกำลังนักรบต่อต้านขยายตัวมากกว่าเดิมจาก 40,000 คนแล้ว กลุ่มต่อต้านกระหน่ำราฟาเบิ่มศูนย์บัญชาการดับทหารอิสราเอล 25 นาย วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก การต่อสู้อย่างสุดจิตสุดใจของกลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ตอนนี้ยกระดับรุนแรงขึ้น และก่อความเสียหายต่อชีวิตทหารและทรัพย์สินของกองทัพอิสราเอลมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ กองพลนักรบต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ได้เผยแพร่ภาพการซุ่มโจมตีที่ซับซ้อนต่อทหารและยานพาหนะของกองกำลังยึดครองอิสราเอลในใจกลางฉนวนกาซาและตอนใต้ของเมืองราฟา เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากองกำลังต่อต้านสามารถจุดชนวนระเบิดบ้านที่ตั้งอุปกรณ์สำเร็จรูป อันนั้นคือคลังแสงชั่วคราวของ IOF นะคะพุ่งเป้าไปที่กองกำลังอิสราเอล 10 นาย ที่ประจำการอยู่ในที่นั้นได้สำเร็จ ทหาร IOF มีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บ ปฏิบัติการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เป็นส่วนหนึ่งของชุดปฏิบัติการศิลาแห่งเดวิด อันนี้คือมาตรการหรือปฏิบัติการตั้งชื่อเพื่อตอบโต้ ปฏิบัติการของอิสราเอลที่ตั้งชื่อของตัวเองว่า ปฏิบัติการรถรบกีเดียนนะคะ ยานรบกีเดียนก็หมายถึงยานพาหนะที่จะบุกทางฝั่งปาเลสไตน์ก็ตั้งปฏิบัติการศิลาแห่งเดวิดก็คือเดวิดซึ่งเป็นวีรบุรุษของ ผู้ที่สู้กับอิสราเอลด้วยก้อนหินนะคะ นั่นก็คือเหมือนสัญลักษณ์ว่าแม้จะมีอาวุธน้อยกว่ากำลังคนน้อยกว่า แต่ด้วยหัวใจที่ห้าวหาญก็พร้อมสู้กองทัพอิสราเอลอย่างไม่ย่อท้อ นักรบต่อต้านได้เผยแพร่ภาพกองกำลังกำลังโจมตีทหารและยานพาหนะของอิสราเอลในพื้นที่อาบูโฮลีและอัลจาฟราวี ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเดียอัลบาลา ฉนวนกาซาใช้ขีปนาวุธอัลยาซิน 105 มม.ค่ะ กองพลต่อต้านได้เผยแพร่ภาพเหตุการณ์บึ้มรถยนต์อิสราเอลที่ค่ายจาบาเลียตอนเหนือของกาซาโจมตีกองกำลังอิสราเอล 7 นายเดี้ยงนะคะ ด้วยระเบิดสังหาร มีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บ ให้เฮลิคอปเตอร์อิสราเอลลำเลียงศพและคนเจ็บทุกครั้งหลังจากปะทะกัน วันพุธได้มีปฏิบัติการหลายชุดทางตะวันออกของเมืองราฟา อยู่ตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะ บึ้มอาคารบัญชาการของ IOF ในพื้นที่ ตึกถล่มค่ะ ทับฐานอิสราเอลเสียชีวิตทันที 25 นายในคราวเดียว ท่ามกลางการโจมตีของอิสราเอลเพิ่มขึ้นในเมืองต่างๆในเขตเวสต์แบงก์ฐานอิสราเอล 9 นายได้รับบาดเจ็บแล้วจากการปฏิบัติการพลีชีพนะคะ พุ่งชนจากรถยนต์ที่บริเวณทางแยกฮาชารอนใกล้กับคฟารุนาทางตะวันตกของเมืองตุลคาม สื่ออิสราเอลรายงานว่า ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้เป็นทหาร IOF ที่ประจำการอยู่ที่สถานีขนส่งคฟายนาและคนขับรถได้หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุทันทีหลังปฏิบัติการเสร็จสิ้นตำรวจควานหาตัวเพียบนะคะปิดกั้นทางออกทั้งหมดในย่านพื้นที่แต่ก็ยังค้นหาตัวผู้ก่อการไม่สำเร็จยังไม่มีใครประกาศความรับผิดชอบในการโจมตีแต่ที่จริงแล้วคือการต่อต้านโดยธรรมชาติคือบางทีคนก็สุดจะทนนะคะคือคนเวสต์แบงก์จะสังกัดต่อขบวนการต่อต้านหรือไม่ก็ตามเมื่อถูกคุกคามกดขี่ทำร้ายมากขึ้นก็ตอบโต้ค่ะเมื่อทางการของปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์นั้นไม่ขยับหนังสือพิมพ์อิสราเอลมาราอีฟเอามารายงานว่าเสนาธิการทหารบกอิสราเอลยืนกรานจะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายของสงครามจุดยืนนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของเนทันยาฮูและทีมรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลอย่างมากเขายืนยันยังไงก็ต้องทำสงครามต่อไปเพื่อรักษาจุดยืนของอิสราเอลที่ประกาศจะต้องทำลายล้างฮามาสให้สิ้นซากและพร้อมจะยอมจ่ายด้วยเลือดเนื้อของคนอิสราเอลเพื่อชัยชนะเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงรายหนึ่งของอิสราเอลบอกว่าเสนาธิการทหารบกคนนี้เป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อการสูญเสียชีวิตในแต่ละวันของกองกำลังเพราะเขาเป็นผู้สั่งการไปบุกและกลับมาเสียชีวิตรัวๆแม้ว่าจะยังไม่บรรลุผลตามเป้าหมายหรือแม้ว่าจะมีการเจรจาตกลงบางส่วนในการแลกตัวประกันและเชลยก็ตามเขายังยืนยันว่าจะเดินหน้าทางทหารไม่หยุดมันก็สอกเขานะคะต่อให้มีการเจรจาหยุดยิงก็ยังคงถล่มทำลายฝ่ายตรงข้ามเหมือนที่อิสราเอลทำในเลบานอนไม่ผิดเพี้ยน ทางนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลบอกสื่อว่าความจริงคือหากสงครามยังคงดำเนินอยู่ต่อไปนักโทษอิสราเอลที่เหลือก็จะสูญเสียชีวิตเช่นกันคือคาดเดาได้ว่าในที่สุดตัวประกันที่เหลืออีก50กว่าคนยากที่จะชีวิตรอดเพราะอิสราเอลไม่สนใจ จะยังคงเดินหน้าถล่มทำลายให้มากที่สุดภาพที่สหรัฐพยายามเล่นบทผลักดันสันติภาพ มันสวนทางความจริงทั้งพฤติกรรมและเหตุการณ์ในพื้นที่ทั่วปาเลสไตน์นะคะปาหีของสหรัฐจึงใช้ไม่ได้ผลสำหรับนักรบต่อต้านขณะเดียวกันทางฝั่งอิหร่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะได้ให้สัมภาษณ์ Fox News ชัดเจน Fox News นี่ของสหรัฐนะคะเขายืนยันว่าอิหร่านจะยังคงสนับสนุนพันธมิตรต่อต้านไม่เปลี่ยนแปลงคนให้สัมภาษณ์คราวนี้คืออับบาส อารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนั่นแหละเขาให้สัมภาษณ์กับเบรต ไบเออร์สถานีโทรทัศน์ของ Fox News ยืนยันค่ะว่าอิหร่านจะยังคงให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาส เฮสบุลลอฮ์ ฮูตี หรืออันชารุลลอฮ์แห่งเยเมนต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง จะเปิดโต๊ะเจรจาไม่ว่าระดับไหนที่ไหนมันก็แค่เกมยื้อรบกันแหลกในพื้นที่สู้รบต่างหากคือเรื่องจริงที่ชี้ขาดชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์